สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเกียร์ออโต้มิตซูบิชิปาเจโร่นะครับ วันนี้ก็รออะไหล่มาตั้งแต่เดือนปลายเดือนมกรานะครับ ก็ต้นเดือนมีนาอะไหล่เพิ่งจะมานะครับนำเข้ามา ก็อะไหล่ก็จะเป็นชุดซ่อมของทันเทคนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูชุดซ่อมนะครับ ก็จะเป็นชุดซ่อมของทันเทคนะครับ อันนี้จะเป็นเบรกแบนแท้นะครับ เบรกแบนแท้ เนื้อผ้าก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็มี serial number serial number แท้นะครับ นี่แล้วก็ชุดซ่อมนะครับ จะเป็นของทันเทคนะครับ ก็กองนะครับ ผ้าคลัตช์เนี่ยผมเอาไปแช่นะ เดี๋ยวจะมารีวิวคันนี้ รถผมเอง อันนี้ผ้าคลัตช์นี่ ผ้าคลัตช์นะครับ ผ้าคลัตช์เอามาแช่แต่เมื่อคืนนะครับ ก็เอาไว้เพื่อประกอบวันนี้นะครับ ผ้าคลัตช์เนี่ยทำไมต้องแช่นะครับ ผมจะอธิบายก็คือเกียร์ทั้งลูกเนี่ยมันไม่ได้ท่วมน้ำมัน มันไม่ได้ท่วม น้ำมันเกียร์เนี่ยไม่ได้ท่วมมาเต็มเต็มเกียร์ออโต้ มันจะอยู่แค่อ่างนะครับ มันจะอยู่แค่อ่าง ส่วน body valve เนี่ยเขาก็จะดูดดูดขึ้นไปก็คือมันมีจะมันจะมีปั๊มน้ำมันเกียร์เนี่ยคอยหมุน หมุนเพราะมี torque เนี่ยมาทำให้มันหมุน torque หมุนได้ก็คือเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ แล้วมันก็จะดูดน้ำมันเกียร์ขึ้นไปทาง body valve body valve เนี่ยเขาจะมีอยู่ส่วนหนึ่ง ซึ่งส่วนนั้นเขาจะเรียกว่าระบบ lubricant ก็คือระบบหล่อลื่นนะครับ ส่วนนั้นเนี่ยเขาจะดูดเข้าไปฉีดตามเอ่อตาม pusher ขั้นกลางต่างๆ ระหว่างลูกปืน แล้วก็ pusher ฉีดเลี้ยงผ้าคลัตช์นะครับ ก็เป็นระบบหล่อลื่น ก็คือสิ่งที่ผมมาแช่ผ้าคลัตช์ณตอนเนี้ย เพราะว่าให้ผ้าคลัตช์เนี่ยมันอิ่มน้ำมันเกียร์นะครับ หลังจากประกอบแล้วเราได้ทำการยกขึ้นรถใส่เพื่อทำการใช้งานต่อไปเนี่ย มันจะได้ไม่เกิดปัญหาภายหลังนะครับ อันนี้ผมแช่ไว้หนึ่งคืนนะครับ เพื่อให้มันอิ่มแบบอิ่มจัดๆเลยนะครับ มัน